วันนี้หมอจะพูดเกี่ยวกับ คนไปฟิลเลอร์ใต้ตามาแล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นก้อนใต้ตานะครับโดยส่วนมากแล้วที่เห็นเป็นก้อนใต้ตาก็จะเห็นเป็นตรงนี้เนาะ หมอวาดรูปให้ดูนะ เนี่ย เห็นเป็นก้อนตรงนี้ เป็นก้อนแถวตรงนี้ นะครับอีกข้างหนึ่งไม่วาดนะเพราะว่า วาดข้างเดียวก็พอเนาะ ตรงเนี้ย เกิดจากอะไรก็เกิดจากการที่ไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วใช้ฟิลเลอร์ที่ มีลักษณะที่ไม่เหมาะสมอาจจะเป็นฟิลเลอร์ที่มันนุ่มเกินไปหรือว่าเป็นฟิลเลอร์ที่มันแข็งเกินไปนะครับแล้วก็อันดับที่2ก็คือเกิดจากการที่ วางใส่ชั้นที่มันไม่ถูกชั้นอ่ะมันก็เลยเห็นเป็นก้อนอย่างนี้ขึ้นมาวิธีแก้ต้องทำยังไงวิธีแก้ก็ต้องใช้ยาฉีดสลายฟิลเลอร์ก็ฉีดเข้าไปตรงๆบริเวณที่มีฟิลเลอร์เนี่ยนะครับเนาะการใช้ยาฉีดสลายฟิลเลอร์มันก็จะมี2แบบเนาะอันดับแรกก็คือฉีดเพื่อให้ก้อนมันเล็กลงนะครับเนาะแล้วแบบที่2ก็คือ ฉีดเพื่อสลายให้หมดเลยนะครับสลายให้หมดเลยแล้วก็รอเติมใหม่เนาะ เวลาที่ฉีดสลายอ่ะเราก็จะ ฉีดสลายไปแล้วแล้วก็รออีก7วันนะต้องรออีก7วันก่อนเพราะว่ายามันสามารถสลายไปได้สลายฟิลเลอร์ไปได้เรื่อยๆจนครบ7วันนะครับแล้วก็พอครบ7วันแล้วเราจึงค่อยมาประเมินอีกทีหนึ่งว่าเราจะฉีดแค่ไหนนะครับแล้วก็ทีนี้มันก็จะมีหลายคนสงสัยว่าเวลาฉีดตัวสลายฟิลเลอร์แล้วอ่ะมันสลายเนื้อเยื่อของเราด้วยหรือเปล่า ก็คือมันก็สลายบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าเวลามันสลายส่วนของเนื้อเยื่อของเราไปแล้วอ่ะ เนื้อร่างกายของเราก็จะมีการสร้างขึ้นมาทดแทนนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเรื่องของการสลายฟิลเลอร์เนาะแต่ว่าการสลายฟิลเลอร์เนี่ยเราก็ต้องทำโดยใช้เทคนิค ที่สะอาดเนาะแล้วก็เพราะว่า บางครั้งอ่ะการที่เราฉีดสลายฟิลเลอร์แต่ว่าเราสลายไม่หมดเนาะ ถ้ามีการเอาเชื้อเข้าไปอ่ะมันก็จะมีการไปติดอยู่กับฟิลเลอร์ที่มันยังสลายไม่หมดตรงนั้นนะครับ เนาะ ทีนี้ พอสลายไปแล้วนะครับเราก็จะมาดูทีนึงว่า มันบุบไปมากแค่ไหนเนาะก็จะได้มีการประเมินถูกต้องว่าจะต้องฉีดใหม่ยังไงบ้างนะครับ